อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เมื่อมีสัญญาณไฟเตือนโชว์ที่หน้าปัด เพราะแต่ละสีจะมีความหมายและระดับอันตรายที่แตกต่างกัน สัญญาณเตือนที่หน้าปัดจะแบ่งสีทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะครับ ได้แก่สีแดง สีเหลือง สีเขียว และสีน้ำเงิน ซึ่งแต่ละสีจะมีความหมายที่แตกต่างกัน สีแดงหมายถึงสีที่เป็นอันตราย แจ้งเตือนให้รู้ว่าต้องหยุดรถทันทีเพื่อตรวจสอบความผิดปกติของตัวรถ เช่น ไฟรูปแบตเตอรี่ และไฟรูปกาน้ำมันเครื่อง ถ้าหากฝืนขับขี่ต่อไป อาจเกิดอันตรายเกี่ยวกับตัวรถยนต์และสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ เนื่องจากในระบบรถยนต์ขัดข้องนั่นเอง สีเหลืองหมายถึงการแจ้งเตือนความผิดปกติบางอย่างในระบบซึ่งไม่เป็นอันตราย เช่น ไฟเตือนระบบ ABS ไฟระบบ TRC เตือนโชว์ ซึ่งขณะขับขี่เมื่อเกิดไฟเตือนโชว์สามารถขับขี่ต่อไปได้โดยไม่เกิดอันตรายใดๆ หรือความเสียหายเกี่ยวกับตัวรถยนต์ แต่หลังจากขับขี่เสร็จควรต้องทำการแก้ไข มิฉะนั้นจะเกิดปัญหาใหญ่ได้ สำหรับสีเขียวหรือสีน้ำเงินเป็นเพียงการแจ้งเตือนระบบว่าอุปกรณ์เปิดการใช้งานอยู่ ซึ่งไม่เป็นอันตรายใดๆ ทั้งสองสีแตกต่างกันตรงที่สีเขียวคือสีที่เปิดการใช้งานของอุปกรณ์ ส่วนสีน้ำเงินคือสีที่ทำงานปกติแต่ไม่ได้ถูกตั้งค่ามาจากโรงงาน เช่น การเปิดไฟหน้าตำแหน่งไฟสูง เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการแจ้งเตือนอาจไม่เป็นอันตรายอะไรก็ได้ ยิ่งโดยเฉพาะรถรุ่นใหม่ๆ จะมีข้อความแจ้งเตือนที่หน้าปัด ไม่ใช่สัญลักษณ์เท่านั้น แต่เมื่อไหร่ที่มีสัญญาณไฟเตือนสีแดงและสีเหลืองขึ้นโชว์ ควรทำการแก้ไขก่อนใช้งานทุกครั้ง สำหรับลูกค้าโตโยต้านครปฐมสามารถติดต่อศูนย์บริการได้ด้วยช่องทางง่ายๆ เพราะเรามีช่องทางออนไลน์ต่างๆ ไว้คอยอำนวยความสะดวก ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือ LINE OA สามารถแจ้งปัญหาการใช้รถที่ช่องทางตามนี้ได้เลย รวมถึงติดตามโปรโมชั่นและข่าวสารประชาสัมพันธ์ได้ด้วยนะครับ